เขาตอบหมอปลาเอง
โอ้ยพญานาคของใครคะ มันไม่คุยกับกูแน่วันนี้
ขอเลยขอ
ปุ๋ยขอพญานาคนะ ปุ๋ย
ขอพ่อปู่เขาขอพ่อปู่ด้วย
เอ่อหมอขอปู่นะ
เอา วางเองอ่ะ
เขาคนมาไว้เลยเดียวเต็มร่องเลย
คนไหม เอาให้
อืม
ใส่เสื้อ
ไม่คุยวะ
มีอะไรไหมครับหมอปลาตอนนี้มีมีอะไรไหม
คือพวกเนี้ย มันไม่มีอะไรเลย
อืม
แต่ คือผมสังเกตมาหลายเคสนะ คนที่ใช้พวกสารเสพติดนะ พวกนี้จะจินตนาการว่าตัวเองมีเทพมีองค์เอาไม่เอาให้ให้องค์ก็ลงก่อน
เอาอันนี้ด้วยนะ
องค์องค์มาแล้ว องค์อะไรครับปุ๋ย
เอาเอามาจากไหน
ไม่มาตัว
ใครขายมันวะ ก็นี่ พี่
อืม
พี่พี่ผู้ชายขอโทษนะพี่ทำงานพี่ไม่ได้พี่ไม่ได้กลับบ้านเลยใช่ไหม
ผมนานๆกลับสองเดือน
กี่เดือนกลับอ่ะ
สองเดือนเดือนหนึ่งมั้ง
แล้วล่าสุดพี่กลับมาเขาเป็นแบบนี้ไหม แล้วพี่ไม่เครียดเหรอ แล้วพี่ทำไงอ่ะ
ก็นอน กลับเลยกลับทำงานนั่งที่เรียก
แล้วเวลาพี่นอนกอดเขาพี่ไม่พี่ไม่กลัว
ไม่ให้เข้าห้อง ผมไม่เข้าห้องแล้วผมกลับมาก็อยู่ในห้องผมก็นอนห้อง
ฟ้าฟ้าปิดทีวีก่อนฟ้า
ไม่รู้แกเปิดตรงไหนอ่ะหนูเปิดไม่เป็น
เออได้แล้ว
มั่วหนูปิดมั่วไปแล้ว
คือพวกนี้ พวกนี้ เออพวกกุมารเนี่ย ชุดนี้ ผมคิดว่า เขาก็น่าจะไปเจอแถวโรงแถวศาลแล้วทิ้งนั่งทางเอามาใช่ไหมพ่อ
คือมันไม่มีอะไรเลยหมอรู้ได้ไงว่าเขาเอามาจากตรงนั้นนะ
คือสภาพพวกนี้
อืม
คือเราสังเกตจากสภาพพวกนี้ คือมันเป็นของที่เขาน่าจะเอาทิ้งไว้ตามชายถนน หรือว่าตามโรงศาลหรือตามต้นไม้ใหญ่ เพราะถ้ามันเป็น กุมารลักษณะที่ว่าเขาบูชาเนี่ยมันจะไม่เป็นลักษณะนี้
มันน่าจะซื้อมาใหม่เช่ามาใหม่น่าจะสะอาดใหม่กว่านี้
อืม
สะอาดนี่คือมัน มันเหมือนของที่
อืม
เขาทิ้งแต่ไอ้พวกเนี้ย คือเนี้ยถ้าเกิดเช่ามา
อืม
พวกเนี้ย นะ
นอกจากกุมารแล้วไหนอีกคะ
คือ ลักษณะอย่างพวกพระนี่มันไม่มีผลหรอก
บ้านหลัง
แต่พวกเนี้ยนะ ไอ้พวกเทพตรงเนี้ยที่มันทำให้ตัวเขาเองเนี่ยจินตนาการคือเราสังเกตหลายเคสแล้วว่าเคสที่มีการใช้พวกสารเสพติดหรือแอลกอฮอล์เนี่ยพวกเนี้ยก็จะจินตนาการถึงแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
อืม
นะ เราก็ไม่รู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มันเสี้ยนยาหรือเปล่าอันนี้เราไม่รู้ไงแต่หลายๆเคสอ่ะถ้ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องยาเรื่องเหล้าเนี่ยเขาจะจินตนาการว่าเขามีองค์เขาก็จะพูดภาษาเทพ แต่แท้ที่จริงแล้วมันมันไม่ใช่ แล้วคนพวกนี้ถ้าไปหาตามสำนักเนี่ยยิ่งหมดเนื้อหมดตัวเขาก็ยกยอปอปั้นเลยมีเจ้ามีองค์
ยกมาก่อนเออไม่ไม่ต้องปัดหลังไม่มาก
เหนื่อยไปหาไหมเนี่ยคนในบ้านไม่เหนื่อย
แต่ไม่มีพบอะไรผิดปกติ แต่เขาน่าจะจินตนาการไปเอง
จินตนาการ แล้วแล้วเขาเชื่อเรื่องการสักยันต์เต็มเลยแหละตัวตัวตัวเขาอ่ะ พี่หัวลองลองจับมานั่ง
ไม่ต้องจับนมแม่หรอก
อืม
ที่ที่อยู่ในร่างของเขานี่คือ ระบุได้ไหมว่าเป็น
นั่งแป๊บนึง
ไอ้เหี้ยบ้านกูจะตบ
คน
เออ
เขาหรือ
นั่งแป๊บนึง
เดี๋ยวแป๊บไอ้เอสไอ้เหี้ยกูทำอะไร
อืม
มึงไม่ได้ ไอ้เหี้ยบ้านกูเดี๋ยวตบไอ้สัตว์
พี่จับมาจับมาจับมา
เอา คุยให้เขาแป๊บสิ คุยกับหมอแป๊บนึง
มึงไอเอสใช่ไหม
เออ
แล้วนี่บ้านกูป่ะ
เออ
ใช่ไหม
เออ คุยกับหมอก่อนคุยกับหมอก่อน
อย่าเยอะ
คุยกับหมอก่อน
กูจะเปิด
ไม่ต้องเปิด คุยกับหมอก่อน อยู่เฉยเฉย
พี่พี่พี่อย่าทำร้าย
นั่งเลยนั่งเลย
มา ปุ๋ยปุ๋ยมาคุยกันก่อนมา
คุยกับหมอก่อน คุยกับหมอ คุยกับหมอ
ปุ๋ย แรงมันเยอะอยู่แล้วเนี่ย ปุ๋ย ปุ๋ยรับมาจากไหนเนี่ย เขา เหมือนสารเหมือน เขาเพิ่งไปเสพมาเหรอ
น่าจะเมื่อคืน
ที่อาการดี
พี่คนนี้ยักหน้า
จะแตะเสา
ดีดี
แตะเสาแตะ มันเสาบ้านเข้าใจ
อืม
เออเออเออ
ไปเอ๊ะแตะเสากูจะ
เออแตะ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 
เออเป็นอย่างนี้
พี่ขอโทษนะพี่ปุ๋ยขอโทษนะขอดูรายรายสัตว์นะพี่เราเป็นเราเป็นพี่ชายใช่ไหม
เป็น
อันนี้คือเขาสักมาจากไหนพี่พอรู้ไหม
แถวแถวดงบรรเทา
ใครเอากุมารหนูมาไว้ตรงนี้
แถวดงบรรเทา
กุมารหนูอยู่ตรงนั้น